ที่แล้ว
เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มันก็เล่น Build Battle กันต่อ
มาสร้างให้เขาเลย เดี๋ยวนี้มาตอนนั้นแกบูมมากแกไม่ยอมสร้าง
เดี๋ยวก่อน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  อัดตอนนี้ทำไมวะ
เออช่างมันเถอะ
เออช่างช่างช่างมันเสียเวลา บ้านที่ไอ้ซอมบี้อยู่ใช่ไหม
ให้สร้าง น้องเขาบอกว่าให้สร้าง น้องเขาบอกว่าให้สร้าง บ้านที่ซอมบี้อยู่ได้ โอ้นี่มันง่ายดีอะเอากลางนี้เลยก็แล้วกันนะ
แป๊บหนึ่งนะ LOST กัน Lose
เออ
อันนี้ก็ช่างไว้
เอาดินดินดิน
บ้านที่ซอมบี้อยู่ได้เหรอ นี่เขาสร้างแต่ซอมบี้ได้ไหมวะ
ไม่เอาอะมันโกงไปเปล่า
อ่ะ ซอมบี้
บ้านที่ซอมบี้อยู่ได้
บ้านที่ซอมบี้อยู่ได้ใช่ไหมได้ได้ได้ มันจะต้องมีของเก่าแก่ ต้องมีอันนี้
เก่าแก่
มีอันนี้ แต่มันจะสร้างนานเลยดิ เขาต้องตัดต่อสักหน่อยแหละ
ที่น้องบอกว่าสร้างที่ให้ซอมบี้อยู่ได้มันก็เหมือน spawn ซอมบี้อะแหละ นะ
บ้านต้องดูดี
ไปดูคุณออร์แกนกันก่อน โอ้ my god
ฮะ อะไรนะ
โอ้โห
เอาปออัดไปกี่นาทีอะ
ใคร โอปอใคร
เอ้ย อัดไปกี่นาทีอะ
5 นาทีแล้ว
ผมพี่อยากออกครับ ต้องมีบ่อน้ำร้อน ที่คุมกำเนิดซอมบี้ spawn monster อยู่ไหน เอาวางไม่ได้
เอาเหมือนใน Build Battle ธรรมดาในคอมพิวเตอร์
เอ๊ะ
ออแกนในคอมพิวเตอร์แกมีคอมพิวเตอร์บ้านที่บ้าน
แต่มันเล่นไม่ได้ ต้องฆ่าซอมบี้ก่อน
มีกระจกด้วยนะ
นี่นั่นไง
เดี๋ยวสิ
ซอมบี้แม่ครัว
นะซอมบี้แม่ครัว มีด้วยเหรอแกจะไปกินคั่วกลิ้งแม่ครัวหรือเปล่าเนี่ยเออ
นี่
อันนี้ตรงนี้ไม่เอาเอาตรงนี้
อืม เนี่ยสบาย
เฮ้ยตอนนี้เขาว่าเขากำลังจะแพ้เอาแกนะเนี่ย มันแปลกๆอยู่อ่ะ
ผมจะออกกันจังวะ เดี๋ยวเธออยากออกกันใช่ไหม ออกมาออกมาออกมาแล้วตายอ่ะ
ออกไปแล้วอ่ะ
เอานิดเดียวพอมั้งอ๋อประมาณนี้แหละ
อะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมลูกซอมบี้มันตายยากจังวะ
ลูกซอมบี้ด้วยเหรอเอาลูกซอมบี้ออกเออต้องมีลูกซอมบี้สักตัวนะเป็นลูก
3 5 ลบ
ซอมบี้หาออก
1 บวก 2 เป็น 3 8 คูณ 3 24
ไม่รู้นะว่าใครจะชนะ แต่ มันต้องมีญาติด้วยเนาะ
อะไรเนี่ย
ได้ลูกแล้ว พ่อแม่
ซอมบี้มีพ่อแม่ลูกด้วยเหรอไม่เข้าใจ
มันก็วิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว
7 บวก 1 เป็น 8
แล้วก็ต้องมีที่รับแขก
3 ลบ 2 เหลือ 1 7 8 คูณ
เฮ้ยทะลึ่ง
3 24
เอาเป็นเหมืองกันแล้วกันนะ
เอาแค่นี้แล้วกันเนาะไปเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เอามันติดกันอยู่อะ
ได้แล้ว ต้องตกแต่งข้างนอกด้วยสิ แม้ว่าเราขาดอะไรไปบางอย่าง
เอาโอเค
เสร็จกี่นาทีละ
เดี๋ยวดิอย่ามากดของเขาสิเดี๋ยวสิ 9 นาที
อ่ะให้ตรวจเลยปะ เร็วๆ เกิน10 นาทีที่ได้
เอาลูกซอมบี้ใครออกมา
ลูกซอมบี้หนู เร็วๆเสร็จยัง ตรวจประธานเสร็จยัง
อ่อนไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรเป็นอะไร
เสร็จยังโอปอเขาเสร็จแล้ว
โอเค โอปอมาดูแล้วน้องโอปอ
โอปอเสร็จแล้ว
โอปอเร็วเร็ว บ้านแกนี่แบบ สวยดีนะ เออลืมถามวันขอบใจที่บอกไอเดีย
เร็วเร็วเติมนิดนึง
ถาวรอยู่ตรงไหนอะ
วินาที
อยู่ตรงไหนเอาอย่างนี้
1 2
เร็ว
3 4
มาช่วยตกช่วยตกช่วยด้วย
5 6 7 8 9 10
หยุดอ่ะน้องมาดู
ใครเอาแกนนะ อยู่ที่บ้านตัวเองนะ
อ่ะ อยู่ที่บ้านตัวเอง
เขาจะตัดคะแนนถ้าใครที่เดินมาเปี้ยนป้างข้างนอกอ่ะ
อืม เขาไม่
ก็ใช้ได้ เอาเด็ก โอแกน
แป๊บนึง
ไหนขอเช็คก่อนว่าครบ5 ตัวไหม
มีคนโทรมา อ้าวก็เขายังไม่ได้ใส่เลยกูฆ่าไปเมื่อกี้เนี่ย
แม่
อ่ะครบสักที
ครบแล้ว
การ์ตูนครบแล้ว
เฮ้ยเอาใครชื่อการ์ตูน
เราจะกลับบ้านยังไงอะ
เอ้ยไม่ใช่เสร็จแล้ว
มาดูของแกนกันก่อนนะคะ
แม่ไปก่อนนะ
เป็นยังไงบ้างดูก่อน
ตอนนี้มีแต่ซอมบี้ปีบัต
เมื่อกี้มีคนโทรมาอ่ะนะเอ้ยรถฉัน
โอเคจ้ะน่าจะ
ใครชนะ
ชนะค่ะโอเคยังไม่ชนะเอาคร่าวๆไปก่อน
ใครชนะ
ยังไม่รู้ ยังไม่ได้ดูของพี่เลย
อ่ะดู
เร็วๆเวลา นาทีแล้วก็ เร็วๆก็เร็วๆพอ
อ๋อรู้แล้วใครชนะผู้ชนะก็คือพี่การ์ตูนจ้ะ
ใคร
อีกแล้ว
โอเค
พี่การ์ตูน
ใครชอบก็กดไลค์
เบสอะเบสมาป่ะวันเนี้ย
ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์
แล้วมีอ่ะ
กด Subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
อ่ะแล้วก็บ๊ายบายตามบ๊ายบาย